สิบนิ้วขอประนมตั้งเทียนธูปเหนือเศียร น้อมศีรษะอัญชลีเพียงบัวขาว ใต้แสงธรรมล้ำที่สุดผุดผ่องพลาว ประนมกรสวดเก้าภาวนา ขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงพ่อคำทิติสโล วัดป่าวังไฮจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ท่านพระครูสุวิมลกาญจนวัฒน์ เจ้าคณะตำบลชะแล อำเภอ ทองผาภูมิตำบล ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ท่านอาจารย์ อนันต์จันทสีโล เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์ทับค้อ บ้านน้ำบ่า อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยแล้วก็หมู่ประสงค์ครูบาอาจารย์ทุกๆรูปครับผม <coughs> ก็เจริญในกุศลธรรมท่านเจ้าภาพ ท่านผู้ใหญ่ แล้วก็ท่านผู้น้อยมีผู้ใหญ่ก็ต้องมีผู้น้อย นะ มีผู้รู้แล้วก็มีผู้ไม่รู้อะไรประมาณนั้น พี่น้องเราทุกๆท่าน วันนี้เป็นวัน ถวายผ้ากฐิน ที่สำนักสงฆ์ธรรมยานแล้วก็หลายๆที่ด้วยกันในประเทศไทย ไม่รู้จะไปทางไหนกันดี พอถึงวันอาทิตย์เนี่ย ไม่รู้จะไปไหนแบ่ง แบ่งกายแบ่งตัวไม่ถูกเลยนะ ฮะ แต่ถ้าหากว่าใคร พลังดีก็ดึงกันมาได้ถ้าพลังไม่ดีก็ตกไป อ่า ว่าใครจะกำลังดีนะนะอืมอันพวกนี้มันขึ้นอยู่กับกำลังกันนะเหมือนมวยนะโยมถ้ากำลังไม่ดีเขาก็ไล่เข้ามุมนะอ่าถ้ากำลังดีก็ อ่า ก็ไล่ก็ไล่ไล่ คนกำลังไม่ดีก็ถอยถอยเข้ามุมเป็น เหมือนกัน อืมการที่จะมาทำบุญก็เหมือนกันนะ อ่า บางทีว่าจะไป ตรงนั้นไปตรงนี้ไป อะไร หลายๆที่อย่างนี้นะ อืมพอถูก อ่าประเล้าประโลมก็ยังไม่มานะต้องบังคับนะ <laughs> จะไปหรือไม่ไป จะไปหรือไม่ไป มีการโขู่กันนะเขาเรียกว่า ต้องใช้ เมื่อใช้พระคุณไม่ได้ผลก็ต้องใช้พระเดช อะไรประมาณนั้นเฮียทรง อืมให้ท่านเจ้าภาพสร้าง อ่า โรง โรงโรงแจกทาน อยู่ข้างหน้านะเฮียทรงเจสมใจติดตาม กันมา นานตั้งแต่เป็นหนุ่มรุ่นรุ่นนะ ตอนนี้ก็ยังรุ่นอยู่ นะใช่ไหมเออ แล้วก็ ทางนี้ก็ท่าน ผู้ใหญ่สมใจจากอยุธยานั่นก็ผู้ใหญ่ มงคลจากโคราช นะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ มี มีใจ มาทิ้งเอาไว้ที่อยุธยาก็ช่วยไม่ได้นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ผู้ที่เป็นประธานเจ้าภาพกฐินปีนี้ก็คือโยมใหม่สามพาน ฮะเห็นไหมนะที่อยู่ข้างหน้า พี่ๆน้องเราทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกัน วันนี้แล้วก็ทาง ช่างเป้งที่ทางคณะ ก็มากันตลอดนะแล้วก็คณะหนึ่งผลไม้ก็มาลุยตลอดเท่าแก่ทินกรอะไรต่างๆนะนะแล้วก็ ทางเฮียเว้ง สาวิตรีธนมิตรีจิตและต่างๆญาติโยมทุกท่านล้วนแล้วแต่ รู้จักแล้วก็ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันวันนี้ มีครูบาอาจารย์มาร่วม กันหลาย หลายหลายภาคนะหลายภาคสี่ภาคด้วยกันนะเพราะนั้นบางส่วนท่านก็เดินทางกลับแบบจังหวัดบึงกาฬก็มาตั้งโรงทาน มา แปล เป็นตัวแปรอยู่เบื้องต้นก็ มาตั้งโรงแจกทาน บรรดาพี่น้องเราทุกๆท่านนะวันนี้ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันหลายๆท่าน บางทีบางครั้งก็เอ่อเอ่ยชื่อไม่มันไม่ถึงแต่ว่าด้วยหัวใจก็นึกถึงกันตลอดและประมาณนั้นบรรดาพี่น้องเราทั้งหลาย จากลำปางสวนสวนแสงเทียนลำปาง ครูเริ่มครูกัญญาที่ถวายที่ หลวงปู่สร้างสำนัก ปฏิบัติอยู่ที่ อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็ ท่าน เฒ่าแก่ทองใบไม่รู้กลับหรือยังไม่กลับไม่รู้คงจะกลับแล้วมั่งกลัวจะมาจะขอตังค์ อีก <laughs> ก็ขออนุโมทนาบุญพี่ๆน้องของเราทั้งหลายสถานที่ตรงนี้ตั้งขึ้นมาเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะ ก่อนก่อนหน้าที่จะมาอยู่นี้ก็จาริกหรือว่าบำเพ็ญอยู่ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางพี่น้องชาวลำปางก็ มากันหลายท่าน ทางพ่อเลิศและคณะ ทางคณะครูกัญญาอะไรต่างๆพวกก็มากันหลายท่านขออนุโมทนาบุญแล้วก็พี่น้องทางภาคใต้ทางทางชุมพรทาง สุราษฎร์ทาง อะไรต่างๆทางภาคอีสานแล้วก็ทางภาคเหนือภาคกลางของเรา ก็เป็น บุญ ของพวกเราร่วมกัน การทอดกฐิน ปีนี้ พี่น้องไม่ได้รับน้ำ น้ำพระพิรุณทุกปีเนี่ยพอเริ่มทอดก็ โปรยลงมาเลยวันนี้ครึ้มตลอด แล้วก็ก่อนที่จะทอดวันหนึ่ง ท่านมาแบบ ถล่มทลาย น้ำเจิ่งนองไปหมดเลยแต่ก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะทอดไม่ได้เพราะถึงวันทอดเนี่ยท่านจะว่างให้อยู่ระยะหนึ่ง มันก็จะครึ้มอยู่แบบนี้ตลอดเป็นมาสิบกว่าปีพี่น้องเราทั้งหลายตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นพื้นทะเลทรายเราก็ปรับปรุงพัฒนากับบรรดาญาติโยมหมู่พระภิกษุสงฆ์สมณชีพราหมณ์ร่วมกันปลูกต้นมงต้นไม้อะไรต่างๆเศษอาหารที่หลวงปู่บอกว่าอย่าไปทิ้งก็คือเศษอาหารเนี่ยจะเอามาทำปุ๋ย เอามาทำปุ๋ยมาแปลแปลสภาพ อะไรต่างๆเนี่ยมาดูแลต้นไม้อะไรต่างๆเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอขอบใจแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะหลังจากให้พรเสร็จก็พยายาม พยายามเข้าแถวดีกว่านะวันนี้นะอย่าอย่าแย่งกันนะหลวงปู่ก็จะแจกอะไรบางอย่างอ่าแต่หลวงปู่จะแจก อ่า จะแจกยิ่งกว่ายิ่งกว่าพระอีกนะยิ่งกว่าของของขลังนะนะนะญาติโยม แล้วมะขามป้อมที่เห็นอยู่นี้ ได้มาจาก ครูบา ครูบาแสง สวนแสงธรรมสวนแสงธรรม บนเขาท่านมีป่ามะขามป้อมญาติโยมถวายท่านเก็บลงมาส่งลงมา ให้ได้แจกญาติโยมแล้วก็สิ่งของอะไรต่างๆท่าน ท่านด็อกเตอร์สมชายก็ทำขนมมาไว้ให้แจกอะไรกับหลายๆท่านที่หลวงปู่ ยังมองๆว่าจะแจกอะไรมั่งแจกไปแล้ว แจกไปแล้ว ทำใจดีๆเย็นๆอย่าแย่งกัน นะตั้งแต่ก่อนเนี่ยแย่งกันจนเหยียบคนแก่หลวงปู่ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ถ้าอย่างนั้นจะเกิด วิวิวิ วิ วิวินาศกรรมหรือว่าโศกโศกโศกวินาศกรรมอะไรขึ้นพากันแย่งกันเหยียบคนแก่เนาะหลวงปู่ก็เลยปรับอันใหม่ ญาติโยมก็จะ คนอยากได้ก็อยากได้คนอยากแย่งก็อยากแย่งบางทีบางครั้งก็ไม่อยากได้แต่ว่าอยากแย่งมันสนุกดีอะไรประมาณนั้นเนาะบรรดาญาติโยมเพราะมันมีหลายเวอร์ชันนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ เข้าแถวสวยๆนะเรียงกันมา อ่าอย่างน้อยๆก็คนสุดท้ายอาจจะได้มะขามป้อมคนละลูกอะไรประมาณนี้อ่าก็ไม่เป็นไรนะเออแจกกันนะวันนี้สบายๆอ่า พระพิรุณไม่ไม่ไม่โปรยแต่อากาศก็ อากาศก็เย็นสบายแต่ที่มันร้อนมันอบอ้าวนะ ทุกคนมีพลัง นะพลังพลังแผ่พลังออกมาแผ่พลังความอันนี้ออกมาจากคนนั้นคนนี้ก็โอ้โหมันก็แบบนี้แหละนะแต่ตามจริงอากาศเขาดีอยู่แล้วโอโซนเนี่ยเขาดีอยู่แล้วเขาเย็นเขาสบายแต่พวกมนุษย์นี่แหละ เป็นพวกที่ไม่ค่อยสบาย นะมันชอบมาทำให้ไม่สบายนะแต่อากาศอะไรต่างๆเขาสบายเป็นนั้นนะที่เห็นติดประดับอยู่นี้เป็นคณะหนึ่งผลไม้มาประดับเพราะฉะนั้น จะแจกหรือไม่แจกก็ ก็ หลวงปู่ก็ไม่รู้นะ ถ้าโยมจะไปก็ไม่ลิขสิทธิ์นะฮะที่นี้แต่ว่าอย่าแย่งกัน อ่าอย่าแย่งกันเพราะถ้าแย่งกันแล้วเดี๋ยวมันจะไปถูกไปเจ็บ ค่อยๆเอาทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ต้องรับไม่ต้องเอาก็ได้นะญาติโยมเนาะฉะนั้นก็ขอบใจอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านต่อไปก็คงจะ รับพรสวดน้ำ ก็นิมนต์ พระเดชพระคุณพระครูสุ สุวิมลกาญจนวัฒน์ รับพรนะ